ในหนังยังไงก็อย่างนั้น นัดเจอเป็นปั๊มพนันกัน แต่ละทีมแม่งเอารถขึ้น trailer มาเลย เป็นรถ drag เปิดฝากระโปรง รถคุณทำอะไรมา เฮ้ยคันนี้มีน็อตห้ามใช้น็อตใช้ไฟฉายปุ๊บไฟขึ้นปุ๊บ ออกตัว แข่ง run เดียวปุ้มจบผ่านเส้น finish ปุ๊บ ระยะเบรก ไหลขึ้น trailer ได้เลย พร้อมเก็บ เพราะว่าพอคุณอยู่บน trailer แล้วตำรวจจับไม่ได้เฮลิคอปเตอร์มาแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมา <laughs> เหมือนในหนังหมดแหละจริงๆ
Welcome to RaceBoyz, and this is a life story of Jimmy Lau Hong Tong. Please sit back, relax, and enjoy the show.
มันก็แปลกที่เรียกได้ว่าผมกลับมาอยู่เมืองไทยประมาณ 20 ปี ก็ยังไม่เคยมีใครอยากจะสัมภาษณ์ผมแล้วอยู่ดีเบียร์ก็ทักมาก็ตกใจเหมือนกันว่าอยากจะมารู้เรื่องราวผมทำไม คงจะมีความสงสัยว่ามายังไงถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ผมเจมส์ สาวหงทองครับ ชื่อเล่นชื่อจิมมี่แต่ก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ในวงการรถที่อเมริกาก็เล่นรถมาตั้งแต่เด็ก
เราจะเรียกพี่จิมมี่ว่าทำอาชีพ motorsport ส่วนใหญ่เวลาเกาะ
ก็ว่ากอกว่าอยู่ในวงการ motorsport วงการ motorsport อะไรอย่างเงี้ยแหละเพราะไม่รู้ว่าจะอธิบายไงเพราะว่าทำหลายอย่างเกิน คือเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์ในวงการดีกว่า ใครอยากจะให้ไปทำอะไรไปหมด อยู่ได้ทุกตำแหน่ง เพราะว่าเราก็เริ่มมาจากศูนย์มีพี่ไพรัตน์ชมรมกรรมการกีฬายานยนต์ประเทศไทย ตอนนั้นเห็นเราว่างชวนมาทำงานเป็นกู้ภัยในสนามแข่ง เริ่มจากการโบกธงที่เส้นสตาร์ทก็ค่อยๆ ไล่กันขึ้นไป ตามจังหวะที่ผู้ใหญ่ก็เห็นว่าสมควร
ความเป็นมาของพี่จิมมี่ครับคิดว่าชอบเองชอบรถตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จำความได้ก็เห็นว่าตัวเองนอนกับพื้นไถรถเล่นละ ซื้อของเล่นมาเล่นเกี่ยวกับรถตลอด พ่อก็เป็นคนชอบรถนะพ่อก็จะแต่งรถ ในยุคของเขานะเราก็เห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันก็คงเป็นเรื่องปกติที่ถ้าพ่อชอบรถอยู่แล้วพ่ออยากจะให้ลูกเขาขับรถเป็นในอายุที่น้อยที่สุด เพื่อที่ได้ไปอวดเพื่อนๆได้ว่าเฮ้ยลูก กูขับรถได้นะอะไร <laughs> 12 ขวบเพื่อนๆในหมู่บ้านก็จะขี่ BMX ไปซื้อขนมหน้าปากซอยของผมขับรถไปครับ <laughs> ที่ขับบ่อยๆ ก็มีมันเป็นนิสสัน3ประตู แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมาร์ชคันนั้นก็แต่งไฟท่อไฟล้อโหลด ผมเกิดอเมริกาตอนเด็กๆพ่อแม่ก็ส่งกลับมาให้อยู่กับปู่ย่าที่ไทย โตขึ้นมานิดนึงเขาก็เอาไปอเมริกาไปเรียนต่ออเมริกาสักพักเขาก็ย้ายกลับมาไทยกัน ผมก็ต้องกลับมาไทยอีกก็เรียนตั้งแต่เด็กยันม.ต้น พอจบม.ต้น เราค่อนข้างเกเรพ่อก็เลยส่งไปอยู่กับอาที่อเมริกาไปเรียน high school ที่นั่นก็เติบโตอยู่ที่นั่น พอจบม.ปลายตอนนั้นก็ตอนแรกไปอยู่ที่นู่นก็ใช้รถของญาติก่อนเป็น Toyota Corolla FX16 ในไทยมีไม่กี่คัน แล้วก็ซื้อรถ Civic EJ ป้ายแดงคันแรกที่ซื้อก็ปี 1994 ใช้คันนั้นทำงานไปมหาลัยซื้อ EJ นี่คือก็อินเราดูพวกวิดีโอ option มาตั้งแต่ปี 90 ก็ค่อยๆศึกษามา พอดีว่าไปทำงานร้านอาหารไทยที่หนึ่งแล้วไปเจอเพื่อนชื่อเก่ง เขาก็ขับ EJ เหมือนกัน แล้วเขาก็เลยพาไป meeting ก็คือทีม Prototype Racing ที่อเมริกาก็เลย แต่ในทีมนั้นเรียกได้ว่า 90% คนไทยหมดเลย ทีมใหญ่เขาก็เลยพาผมเข้าไปในวงการแข่งรถซิ่งรถบนถนน drag ก็ต่างคนต่างทำรถกันไปแข่งจนมันถึงระดับหนึ่งของการแข่งขันเขาเรียกว่า import drag racing ที่อเมริกา มันกลายเป็นเรื่องของทีมสปอนเซอร์ต่างคนต่างจะมาวิ่งกันคนละคันคนละคันมันไม่ได้ละกลายเป็นว่าทุกคนจะต้องมาร่วมกันผลักดันคันเดียว เพื่อเอาชื่อเสียงของทีม ถ้าจำไม่ผิดนะตอนปี 1997 เป็น Honda CRX เครื่อง B16 Turbo ไส้เดิมวิ่ง 10 วิคันแรกของโลก เคยมีรถที่วิ่ง 10 วิก่อนหน้านี้ไหมมี แต่อเมริกาเนี่ยเขาจะเรียกกลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่า back to back เพื่อให้รู้ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ฟลุกนะ เครื่องตัวนี้น่ะเครื่อง 10 วิจริง ๆ นะไม่ใช่ว่าคุณบิดทุกอย่างสุดเพื่อเอาเวลา คันนี้มันต้องวิ่งอีกรอบ 2 รอบ 3 รอบต้องได้ 10 วิ แล้วเขาถึงจะเรียกว่ารถคันนี้ 10 วิ แต่คันนี้วิ่งไป 10 วิกลับมาอีกรอบก็วิ่งได้ 10 วิในอีเวนต์เดียว แต่ว่าณตอนนั้นสื่อมันยังไม่ใหญ่โตไงวิ่งได้มันก็แค่ดังในกลุ่มของ Import Drag Racing ที่นู่น มันไม่ใช่เป็นข่าวใหญ่โตอะไรมากมาย ทีมไทยนะ คนไทยข่าวมาถึงเมืองไทย มันกลายเป็นข่าวเงียบ แต่ว่ามันลงหนังสือที่อเมริกา พอหลังจากนั้นอีก 2-3 ปีก็มีคนไทยคนหนึ่งก็วิ่งได้เร็วกว่าเรานิดนึง อยู่นิวเจอร์ซีย์ครับ EK ชื่อภาษาไทยเลยยาวๆอะไรสักอย่างเทียนทองอะไรเฮ้ย คนไทยเว้ย ไปท้าแข่งเปล่าดีนะไม่ไปท้า <laughs> ทุกวันนี้ก็ครับสวัสดีครับ drag ตอนนั้นมันเริ่มแบบไปในทิศทางที่แบบหยุดไม่อยู่แล้วอ่ะมันต้องใช้เงินในการทุ่มไปเรื่อยๆ ซึ่ง มันไม่ไหวแล้ว ในทีมก็เริ่มที่จะซาลง คนที่ยังวิ่งได้ก็เขาก็สปอนเซอร์ใหญ่ทีมใหญ่ ผมก็เล่นรถมาเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนจาก EJ ขาย EJ ไป คนที่ผมนำผมเข้าทีมเนี่ยเฮ้ยมึงขาย EJ ใช่ไหมทำไมไม่ซื้อ 86 วะ 86 คืออะไรวะ ตอนนั้นผมยังไม่รู้จัก 86 บอกโอเคเดี๋ยวพาไปดู ผมก็ search หา แล้วก็พาไปดูเป็นป้าแก่ๆคนหนึ่งเลยขาย ผมไม่รู้จักทาโกมิ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าทาโกมิเกิดขึ้นเมื่อปีไหน เพื่อนผมพาไป เพราะว่าเพื่อนผมอยากได้ ก็เลยเชียร์ให้ผมซื้อปี 9596 ประมาณนี้แหละ ผมไปลองขับสภาพเดิมทุกอย่าง feeling แม่งใช่ ช่วงล่างนิ่ม เกียร์เข้าดี ซึ่งถ้าจะให้พูดถึง 86 86 มันเริ่มผลิตในปี 84 85 พัฒนา 86 นี่จะเป็นตัวที่มี full option ทุกอย่าง นึกย้อนไป 1986 มีรถอะไรที่มี option ครบ กระจกไฟฟ้า แอร์ มีฮีตเตอร์ มีซันรูฟไฟ pop-up แล้วดับเครื่องเราเปิดประตูปุ๊บไฟดับเอง option เยอะ ขับหลังมาพร้อมกับเต็ด LSD เข้าโค้งสนุก เพราะว่าอเมริกามันจะเป็นประเทศที่เป็นภูเขาไปเช่าวิดีโอของญี่ปุ่นมาดู ดูว่ามีของแต่งมั่งอะไรบ้างก็นั่นแหละก็แต่งมันขึ้นมาก็กลายเป็นว่าเราชอบเพราะว่าในความเป็น E86 2,000 เหรียญตอนนั้นก็ตีเป็นเหรียญละ 40 80,000 80,000 เพื่อนผมยังซื้อไปในราคา200 เหรียญก็มี 8,000 ก็มีสมัยก่อนรถอเมริกาถูกมาก คือถูกแบบให้ฟรีอ่ะให้ฟรีก็มีเหมือนกับว่ารถจอดตายหน้าบ้านใครช่วยไปยกไปทีเถอะเกะกะแล้วอะไรเงี้ยก็พยายามทำ86 ให้เป็นรถ drift ความฝันเลยคือจะต้อง เอา 86 คันเนี้ย ไปแข่งในงานดีวันทำแบบมืออาชีพไหมก็ไม่เปล่า เราทำกันเองกับเพื่อนๆเอาถ้าเอาตรงก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปณปีนั้นๆมันก็ยังไม่ได้มีแบบโอ้สตัดปรับเกลียวของเทพของอะไรก็โช้คโทคิโกะตัวท็อปที่สุดมีเต็ดเครื่องก็ทำให้มีกำลังระดับหนึ่งก็เตรียมทุกอย่างเพื่อที่อยากไปลองในระหว่างนั้นก็พอดีได้ข่าวร้ายก็คือพ่อไม่สบายภายใน3วันต้องกลับเมืองไทยขายทุกอย่างเลยขายแบบถูกๆเลย86ผมขายไป 3,500 เหรียญได้ของเต็มๆเลยก็เลยเนี่ยมาอยู่ในไทยมา 20 ปีแล้วเราตอนแรกกลับมาไทยแล้วก็มาดูพ่อแต่พอพ่อเสียไปปุ๊บก็คราวนี้ก็เคว้งทำอะไรดีวะเพื่อนบอกเฮ้ยมีคนรู้จักเขาจะเซ้งอู่สีในราคา 150,000 ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับสีความรู้เรื่องทำอู่สีเป็นศูนย์ตัดสินใจ เซ้ง เพื่อที่จะได้มีอะไรทำในประเทศไทยก็ไหนก็เรียนรู้ไปสนุกมีความสุขมากในการที่รถหน้ายับมาเลยแล้วทำให้มันกลับไปเหมือนเดิมและสวยอยากจะให้เช้าเร็วๆเพื่อที่จะตื่นไปทำงานเจ๊งสิผมทำอะไรก็เจ๊งเพราะว่าผมคนใจดีคนมาขอสปอนเซอร์ก็ให้ พี่ทำให้นู่นให้หน่อยก็ให้ช่างทำเสียหายก็แก้ให้โดยที่เราไม่ได้ไปปรับอะไรช่างผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เข้ามาดูแลให้บางทีเข้ามาเราคิดตังค์แต่พอมารับรถไม่จ่ายเชิญครับเป็นที่สันดานผมเองมันก็ต้องโทษตัวผมเองแหละแล้วก็พอจากอู่สีไปเปิดผับผมก็ยังอยู่ในวงการรถนะก่อนที่ผมจะกลับผม search ก่อนว่าเมืองไทยวงการรถเป็นยังไงณตอนนั้นก็คือต้องยังไงก็ต้อง Racing Web ก็ไปเจอกลุ่มของ Drift Mania Club เขาก็ drift เล่นกันอยู่หลังซีคอนผมกลับมาผมก็ ไป hang out หลังซีคอนไปยืนเกาะรั้วดูจนได้รู้จักได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วถึงซื้อ Toyota Crown อยู่อเมริกาเนี่ยผมเป็นคนชอบรถใหญ่ Big Sedan ในอเมริกาก็จะมีแค่ Lexus Toyota Crown ไม่มี Cefiro ไม่มีตั้งใจซื้อ Crown แล้วก็จะแต่งเป็น VIP ก่อนแล้วก็ตั้ง VIP Club ขึ้นมาเป็นประธาน VIP Club ใน Racing Web ไปหาชุดแต่งใส่ชุดJunction Produce ล้อ Work ก็คือ VIP จ๋าเลยอะพูดได้ว่าเป็นผู้นำเทรนด์ VIP ได้ปี 2 ปี Crown คนนั้นนะให้เป็นรถ drift คือเปลี่ยนทรงเลยจาก J ไม่โบก็เอาใส่ J โบลงไปเปลี่ยนจากเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ธรรมดาเอาเต็ด Supra มาใส่ก็เข้ามาอยู่ในวงการ drift เสาร์อาทิตย์คือไม่อยู่เชียงกงบางนาก็ซีคอนพอดีได้ไปเจอกับพี่บี Motortrack ณปี 2009 Motortrack จะจัดFormula Drift Thailand ที่สนาม Wonder World พี่บีก็เลยชวนผมไปร่วมงานสื่อภาษากับต่างประเทศถ้าถือว่าจะเข้ามาใน motorsport แบบเข้ามาในระดับหนึ่งเลยนะก็นั่นแหละอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นพอหลังจากงานนั้นก็ได้มาร่วมงานกับ Motortrack นักงาน Motortrack ก็ได้มาเจอโก้ครั้งแรกที่ Motortrack พอผมออกจาก Motortrack มันก็อยู่ในวงการอย่างที่บอกเป็นฟรีแลนซ์มาโดยตลอดแหละใครจะจ้างไปไหนก็ไปจนได้มา พอผมได้รู้จักกับท็อปพิรการเงินมีศรีเขาก็อยู่ในหน่วยกู้ภัยสนามแข่งก็อยู่มาตั้งแต่เด็กอยู่มาตั้งแต่เกิดเพราะว่าพ่อแม่เขาก็อยู่ในวงการนี้เขาก็เลยชวนผมไปโบกธงงานแรกที่โบกงาน S1R ที่จันทบุรีไม่ใช่ง่ายเราต้องรู้กฎในการที่จะชักธงอะไรออกไปเนี่ยแต่รถมาตายหน้าเราแค่แบบเอื้อมมือหนึ่งอะว่าเราอยู่ตรงนี้นะเปียคิดว่าเราต้องโบกธงอะไรเราต้องโบกธงเขียวเพราะว่าหลังจากคันนี้คุณสามารถแข่งต่อได้ธงเหลืองอยู่ตรงนู้นเพื่อเตือนรถที่กำลังมาว่าให้ระวังนะมีเหตุเนี่ยอย่างเงี้ยเรายืนตรงเนี้ยของเราธงเขียวตรงนี้แต่ถ้าเรายืนหลังรถธงเหลืองสมมติวันนั้นผมพลาดธงเหลืองแล้วคันมาชะลออีกคันแซงเข้าเส้นไป เป็นเรื่องการประชุมทุกครั้งก่อนแข่งเนี่ยจะบอกเสมอว่าให้เคารพ marshal ในสนามให้ทำตามกฎให้ทำตามสัญญาณธงทำไมเป็นสัญญาณธงเพราะว่านักแข่งมันไม่สามารถได้ยินหรืออะไรก็ตามมันเห็นอะไรโบกอยู่มันก็ต้องทำตามเป็นจุดดีนะที่ผมมาอยู่ในวงการ motorsport แล้วเริ่มจากการโบกธงเพราะฉะนั้นผมจะได้เรียนรู้กฎกติกาเกิดเหตุในสนามคนที่ดูอยู่รอบสนามเฮ้ยอะไรวะทำไมไม่มีใครวิ่งไปช่วยอะไรวะโหยืนดูอะไรกันอย่างงี้แต่ทุกอย่างมันโดนสั่งมาจาก Race Control Race Control มีจอ 30-40 จอกล้องรอบสนามซูมได้ทุกตัวคนใน Race Control ดูแล้วว่ามันมีกำลังมีรถว่าเป็นรุ่นซุปเปอร์คาร์นะกำลังวิ่งซัดมาเลยอย่าเพิ่งออกเบอร์ 43 ผ่านไปแล้วค่อยออกมันเป็นอะไรอย่างนี้แต่คนไม่ได้อยู่ Race Control จะไม่รู้หรอกเคยทำโบกธงกรรมการแปลภาษาภาคพิธีกรทีม service ทีมแข่งทุกอย่างแล้วอะจน Race Control ในห้อง Race Control ก็ในรายการ Thailand Super Series ก็จะเป็นแปลภาษาสื่อสาร Thailand Super Series จะต้องจ้างทีมงานต่างชาติจาก FIA FIA จะรับรองคนกลุ่มนี้ให้มาตัดสินเขาสั่งอะไรมาผมก็ต้องแปลสื่อสารเครียดนะบางคนเห็นผมในห้องผมนั่งอยู่อย่างเงี้ย พี่ไม่เห็นทำอะไรเลยนั่งเฉยๆโอ้โหแต่หูผมสองข้างนี่คนนี้วอพอเขาพูดอะไรมาเราจะต้องแปลก่อนว่าในวอเขาพูดอะไรเขาถึงตอบแบบนี้ออกไปมันก็ได้เรียนรู้ได้รับรู้หลายๆอย่างอยู่อเมริกาซ่อมบ้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเป็นไปได้ก็ซ่อมเองค่าแรงที่นู่นสูงมากอยู่ที่นู่นตอนไปวัยรุ่นก็ต้องทำเองหมดอะต้องยกเครื่องเองเปลี่ยนคลัตช์เองอะไรกันเองการต่อภาษีที่นู่นค่อนข้างยากเขาต้องไปตรวจคงน่าจะเหมือนตรอที่นี่แหละแต่ที่นู่นเขาจริงจังไม่ผ่านนี่คุณต้องไปทำยังไงก็ได้ให้ผ่านเรามีวิธีสิเราต้องหาเส้นสายเราก็ต้องไปตรอที่เรารู้จักเอาคันอื่นขึ้นที่นู่นมันต้องวัดต้องขึ้นลูกกลิ้งวัดค่าไอเสียถ้าค่าไอเสียเกินไม่ผ่านเราก็ไปเอารถเดิมๆขึ้นผมจำได้เลยวันที่ผมอยู่เมืองไทยแรกๆรถ Toyota Crown ผมออกมาจากบ้านกำลังจะไปธุระยางแบนไปหน้าปากซอยเรียกร้านยางยกของยกอะไรมาเปลี่ยนยกไปปะมาไม่กี่ร้อยเอาว่าผมไปเห็นในคลิปทุกวันเนี่ยแบบด่าตำรวจด่าด่านด่าอะไรมันคือหน้าที่เขาอาชีพเขาในการจับถ้าเขาจับเราโดยที่เรารู้ 100% ว่าเราไม่ผิดก็เถียงไปสิแต่ถ้าเขาจับเราแล้วเราผิดจริงเราขี่มอเราไม่มีขับขี่คาดเข็มขัดเขาจับก็ถูกต้องหน้าที่เขาอะแล้วก็จะด่าเขาว่าแม่งวันๆไม่ทำอะไรตั้งแต่ด่านกินเงินประชาชนเป็นอเมริกานะรถขึ้นสไลด์เข้ายึดขึ้นศาลเสียเป็นหมื่นเป็นแสนของเราแต่ค่าปรับที่โต๊ะก็จบคุณไม่ต้องไปโดนยึดกลับบ้านยังไงไปเครียดรอวันขึ้นศาลขึ้นศาลจบไหมวันเดียวเสียเงินเท่าไหร่ประเทศไทยสะดวกสุดแล้ว
เราจะเห็น home video ที่ ขับตามตูดแล้วอ้าวจอดจอด
โอ้โดนบ่อยเลยเอาแค่ไฟท้ายไม่ติดด้วยผมออกจากเซเว่นถอยไฟท้ายไม่ติดเขาจอดอยู่ในเซเว่นเงี้ยผมออกถนนมันตามแล้ววู้ไปเปลี่ยนไฟท้ายไปสั่งแก้แล้วต้องเอารถไปโชว์ด้วยนะว่าคุณแก้แล้วอธิบายง่ายๆตำรวจที่นู่นคือผม clock in เข้างานวันนี้ผมต้องเขียนใบสั่งให้ได้10ใบไม่งั้นคุณก็นั่งในร้านโดนัทกินโดนัททั้งวันถ้าตำรวจง่ายๆก็เฮ้ยไม่มีไฟท้ายกูได้ละใบหนึ่งรถโหลดกูได้ละใบท่อดังมันง่ายไงสมมติว่ารถโหลดกฎก็มีกลางไฟหน้าสูงจากพื้น21 22นิ้วประมาณนี้ผมจำไม่ได้นะสั่งว่า22นิ้ว โอเคผิดกฎไปแก้แต่การไปแก้ผมแก้ไงใส่สปริงเดิมหน้าวิ่งหน้ายกไปเลย <laughs> ไปตรวจเขาวัดโอเคเกินกับอู่ใส่สปริงเดิมโหลดถ้าท่อดังก็ไปใส่ silencer หรือว่าไปใส่ท่อเดิมอย่าไปบ่นถ้าคุณทำผิดอย่าไปใหญ่อย่าไปกลางอะตำรวจยังไงแล้วเขาโดนมาเยอะอะเปิดกระจกมาเขาต้องตั้งการ์ดรับแล้วอะว่าไอคนที่เราจับเนี่ยมันจะมารูปแบบไหนเอาแค่ว่าตำรวจ ตะเบะแล้วคุณตะเบะกลับ ก็กลัวทันตีแล้วนะถ้าทำอย่างนี้นี่ยิ่งไปใหญ่นะความเป็นคนไทยอะมันก็พูดกันได้ให้พี่สวัสดีครับพี่ผมทำอะไรผิดผมขอโทษจริงพี่เตือนผมได้ไหมมันก็มีนะที่ตำรวจแบบปล่อยอะไร
บรรยากาศการซิ่งแบบ underground ที่อเมริกาไง
ในหนังยังไงก็อย่างนั้นดูใน YouTube ยังไงก็อย่างนั้นนัดเจอสถานที่นี้เป็นปั๊มพนันกันวันนี้จะรู้แล้วว่าใครจะวิ่งกับใครแต่ละทีมแม่งเอารถขึ้น trailer มาเลยเป็นรถ drag ที่แข่งในสนาม drag อะถามคนพวกนี้ว่ารถแข่งในสนามแต่มึงยกมาวิ่งในถนนทำไมมึงก็วิ่งในสนามเนี่ยมันตื่นเต้นอะมันก็มีคนที่ชอบแบบนี้ extreme มาเลยจอดเปิดฝากระโปรงรถคุณทำอะไรมากี่ม้าเฮ้ยคันนี้มีน็อตห้ามใช้น็อตรถผม NA ผมใช้น็อตอะไรเงี้ยคือต้องเจรจาสถานที่แข่งมันก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ไม่กี่ที่หรอกมันรู้กันอยู่แล้วเป็นเส้นถนนที่มีไฟเขียวไฟแดงหลังจากไฟเขียวไฟแดงเนี่ยเป็นทางยาวเลยแต่สองข้างทางนี่หมู่บ้านแบบสวยงามใหญ่โต แต่ว่าทางนี่มันเป็นทางเข้าหมู่บ้านที่แบบสวยเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องเป็นแบบ run เดียวไงเจรจากันให้เสร็จเอาเงินฝากไว้ที่คนคนเดียวคนกลางสมมติว่าไฟเขียวไฟแดงอยู่อีก100 เมตรรถ trailer จอดเอาลง trailer ขับไปก่อนเลยไปรออยู่ปลายเส้นเลยผ่านเส้น finish ปุ๊บระยะเบรก ไหลขึ้น trailer ได้เลยพร้อมเก็บเพราะว่าพอคุณอยู่บน trailer แล้วตำรวจจับไม่ได้คุณเห็นอะไรอ่ะคุณไม่เห็นคุณเห็นรถอยู่บน trailer ก็ลง burn คนก็จะจอดเรียงกันอย่างที่เห็นในหนังคนไปกดไอ้ปุ่มข้ามถนนอ่ะเพื่อให้ตรงนี้มันแดงแล้วรอไฟเขียวบางที่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมก็จะไม่มีไฟก็จะใช้คนใช้ไฟฉายปุ๊บไฟขึ้นปุ๊บออกตัวแข่ง run เดียวปุ้มจบแล้วก็ขึ้น trailer แยกย้ายแล้วก็ค่อยมานัดเจอกันจ่ายเงินกฎที่นู่นค่อนข้างดุเคยเช้าวันเสาร์จะแข่งไปแข่งละ drag เนี่ยนะคืนวันศุกร์เอารถไป dyno สมมติว่าอันนี้เป็นทางขึ้นไปร้าน dyno จอดริมถนนรถแข่งลงจาก trailer ซึ่งล้อแตะพื้นปุ๊บตำรวจมาเลยวู้ จับรถผิดกฎหมายอยู่บนถนนสาธารณะแค่จะถอยมาแล้วก็เลี้ยวเข้า dyno อ่ะโดนยึดเลยถ้าคุณทำผิดจริงอ่ะ
เคยหนีตำรวจที่นู่นไหมครับ
เคยไปแข่งนี่แหละเฮลิคอปเตอร์มาแล้วปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับมา
มีคอปเตอร์ด้วย
<laughs> เหมือนในหนังหมดแหละจริงๆไฟส่องเราก็โอ้หนีใครรู้จักทางหนีทีไล่อะไรก็ไป Souped Up ผมทำงานกับโก้นี่แหละที่มอเตอร์แทร็ก2015 หรือ 16 ผมจำไม่ได้การติดต่อมาจาก XO ว่าอยากจะให้ไปเป็นพิธีกรผมก็โอเคก็ตกลงก็ไปลองเอาตรงผมไม่ได้ดูเลย drag ดูผ่านๆณตอนนั้นที่ผมดูเหมือนออฟไทยกับอีโวอ๋อมีพี่ป๊อปปี้อ๋อมีพี่ออสแต่ว่าเหมือนกับผมก็อิ่มกับทางอเมริกามาแล้วอเมริกาก็ทำกันเต็มอะขับหน้าวิ่ง 10 มันตั้งแต่ปี 297 แต่ไทยกว่าจะวิ่ง 10 ได้มันไม่กี่ปีทำให้ผมไม่รู้สึกตื่นเต้นไปกับมันผมก็คงอยู่กับ drift ซะมากกว่า drag แต่จำได้เลยว่าวันแรกที่มาพากย์ตื่นเต้นเราไม่รู้อะไรไม่รู้จักใครเลยแต่เหมือนเราก็เป็น comedian มาโดยตลอดในวงการ motorsport ถ้าออกกล้องคือเป็นตัวตลกตลอดมาเราก็ใช้ตรงนั้นแหละในการที่ทำให้คนรู้จักโก้เขาก็จะเป็นคนปูเราก็ตอบรับไปรับมุกไปการที่จะเอาคนดูให้อยู่ในการทำงานต่อวันไม่รู้ว่ากี่สิบชั่วโมงต้องเคลียร์ track แล้ว dead air แต่พวกเราก็ต้อง entertain ต่อไปเรื่อยๆทั้งวี่ทั้งวันเคยจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งเลิกตี 3เดินไปที่รถสตาร์ทรถแต่ข้างหน้าผมจะเห็นว่ารถทุกคันกำลังออกจากสนามประตูทางออกช่องเดียวก็หลับตาลืมตาอีกทีนึง 7 โมงเช้านอนในรถไปเซเว่นผ้าเย็นมาแปรงสีฟันแล้วก็จัดการที่สนามซะทำงานต่อผมว่าไทยนะตอนนี้ใช้ของอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ทั้งนั้นคือใช้ของเหมือนกันหมดแต่สำคัญอากาศเขาเรียกว่า sea level สนามกับทะเล elevation ต่างกันเท่าไหร่มันมีเรื่องของแรงดึงดูดของโลก
เกี่ยวด้วยเหรอพี่
เกี่ยวถ้าสนามที่อยู่ใกล้ทะเลระดับความต่ำของสนามเท่ากับน้ำทะเลสนามนั้นจะวิ่งได้เร็วกว่ารถที่อยู่บนเขาอะไรอย่างเงี้ย
พูดเป็นเล่นไปพี่
เอาจริง <laughs> มีเรื่องนี้จริงๆอากาศพื้น
เครื่องยนต์ความพร้อม
track อุณหภูมิทั้งนี้ทั้งนั้นจะดู drag ให้สนุกอยากให้คนดูศึกษารถนั้นๆมากกว่าสมมติคันนี้ 3S Beam 4 สูบ NA 2J Turbo 800 ม้าคันนี้200 ม้า 800 ม้าคันนี้แพ้แค่1วิอ่ะคุณจะต้องตบมือให้คันนี้นะเฮ้ยมันทำยังไงวะเนี่ยแม่งแพ้กันวิเดียวไอ้คันนี้ลงโอ้โหเต็มเลยทีมแข่ง circuit ก็เป็นน้องชื่อท็อปคือรายการยังมีสีผมไปเจอเขา โบกธงนี่แหละแล้วก็มีวันหนึ่งเขาบอกผมว่าพี่เดี๋ยวผมต้องขยับรถคันนี้เป็น Toyota Camry ที่พีระผมจะต้องออกจากปากทาง pit เพื่อไปจอดที่แท่นสตาร์ทเพื่อถ่ายรูปพี่มานั่งกับผมมาโอเคก็ขึ้นไปนั่งออกจากปากทาง pit ไปอ่ะโอ้โห เขานึกว่าเขาขับรถ GT3 อยู่การเร่งการเบรกเลี้ยวเร่ง racing line ตั้งแต่ต้นจนจอดที่แท่นสตาร์ทอ่ะจอดปุ๊บผมหันไปทำทีมแข่งกันดีกว่าเขาศึกษาและเรียนรู้ด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กเขาจะไปเกาะรั้วตามโค้งต่างๆแล้วก็ดูว่า นักแข่งคนไหนเบรกตรงไหนใครเบรกตรงนี้แล้วออกโค้งได้ดีกว่าเขาก็เลยแบบเอาดิพี่ผมมี K70 ที่บ้านไม่ได้ใช้วันว่างก็เราก็บอกไปกันเลยไปถึงรถมันก็จอดอยู่ในโรงรถของเขิงอยู่บนรถในรถเป็นฝุ่นเคอะเลยนะก็สตาร์ทไม่ติดก็ jump start กันออกมาสตาร์ทติดปุ๊บถอยออกมาได้ไปพีระเลยเวลาที่ได้ก็ดีถือว่า happy มากกับรถเน่าๆคันนั้นช่วงแรกทำกันเอง
แต่ว่าตอนหลังก็ทีมมา
แล้วก็
support แล้ว
ไปขอคนรู้จักพี่ทำโช้คให้หน่อย
ครับ
ขอล้อหน่อยขอยางหน่อยก็เนี่ยคือได้อะไรก็เอาหมดอะ
ครับ
น้ำมันเครื่องหน่อยคือก็เอาว่าสปอนเซอร์เยอะมากถ้าจะเรียกว่าการให้ของสิ่งต่างๆจุกจิกจุกจิกพวกนี้เป็นสปอนเซอร์นะโอ้มี 20-30 เจ้าก็ต้องขอขอบคุณกับทุกท่านที่ช่วยมาตั้งแต่แรกกีฬาแข่งรถอันดับหนึ่งต้องรวยก่อนถ้าอย่างอเมริกาเขา มีผู้สนับสนุนที่ดีสปอนเซอร์ดีการที่จะเป็นนักแข่งมืออาชีพได้ ทีมนั้นจะต้องจ้างคุณและทีมนั้นก็ต้องเป็นทีมที่มีตังค์ทีมนั้นมีตังค์เพราะอะไรเพราะเป็นเจ้าของแบรนด์มาลงทุนมีเงินการตลาดมาลงทุนทำตรงนี้หรือว่า มีสปอนเซอร์ใหญ่ manage ทีมดีสามารถหาสปอนเซอร์ใหญ่มาลงได้แล้วก็ manage เอาเงินจากสปอนเซอร์ทั้งหมดมา manage ทีมได้ซึ่งในไทยยากแหละแล้วก็นักแข่งที่เก่งจริงๆก็จะอยู่แต่ทีมนั้นๆแหละเพราะเขาไม่ปล่อยหรอกแต่บางคนก็เขาก็อยู่กันแต่ในกลุ่มของเขาอะวงการ motorsport ไทยก็ในช่วงที่ผมเข้ามาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนามาเรื่อยๆเพราะว่าเราเริ่มที่จะรับต่างชาติเข้ามาและเราได้ศึกษาจากเขาอย่างรายการใหญ่ๆมันก็มีต่างชาติเข้ามาแข่งเราก็ได้เห็นและศึกษาและได้เรียนรู้ได้แลกประสบการณ์มีการจ้างวิศวกรจากต่างประเทศเข้ามาเราก็ได้มาดูเขาว่าเขาทำงานยังไงก็ถือว่าค่อยๆพัฒนากันไปอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเอเชียมันพัฒนาไม่เหมือนกันนะแต่ละทวีปเขาก็จะมีอะไรของเขาเขาจะปล่อยมาให้เราเห็นไหมเขาจะเก็บไว้เพื่อใช้กับทางของเขาอย่างเดียวหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันก็แตกต่างกันไปผมมาอยู่ตรงนี้ก็คือเพราะว่าผมชอบ motorsport ชอบรถชอบความเร็วใช่ไหมชอบการวางแผนมันก็ตื่นเต้นไปซะทุกอย่างแหละได้เห็นรถใหม่ๆได้เห็นการพัฒนามานั่นคือสิ่งที่ชอบได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่ชอบอ่ะมันก็เป็นเรื่องของความคิดคนซะมากกว่าแต่ว่าก็คนไม่ดีเราก็ไม่ยุ่งแค่นั้นแหละมันหลายอย่างอ่ะมันด้วยความที่เสียหน้าไม่ได้ยอมไม่ได้กูต้องได้กูจะช่วงชิงมาให้ได้กูจะเอาสปอนเซอร์เจ้านั้นมากับกูให้ได้มนุษย์เรามันก็หลายความคิดหลายนิสัยหลายอารมณ์มันอยู่ที่ว่าเราจะไปเจอใครเราเจอคนไม่ดีก็ซวยไปอยู่ที่ว่าเราจะสู้กับเขาเราจะถอยอยู่ที่รายการนะเพราะว่าถ้ารายการเล็กๆเขาไม่มีกฎกติกาคุณมีเงินคุณเอาเงินทุ่มไปดิรถคุณแรงที่สุดยังไงคุณก็ชนะคนที่มาแข่งรุ่นเดียวคุณแต่ไม่มีตังค์ยังไงก็ต้องแพ้แต่รายการใหญ่ๆเนี่ยมันมีกฎกติกาน้ำหนักต้องเท่านี้ camber ต้องเท่านี้เขาพยายามที่จะทำให้รถเท่าเทียมกันที่สุดเพื่อการแข่งขันที่มันที่สุดภาพถ่ายทอดสดที่ออกมามีความสูสีที่สุดรถแข่งอย่างเงี้ยมันสนุกไหมอ่ะอย่างนี้อย่างนี้เบียร์อย่างนี้อย่างนี้มันเพราะฉะนั้นกฎกติกาของรายการใหญ่ๆอ่ะสมมติว่าสั่งรถเข้ามาคันนี้จากต่างประเทศทุกคนรู้เลยว่าคันนี้แม่งโคตรเร็วแข่งไงก็ชนะคราวนี้ก่อนที่จะแข่งมันจะมีวัน BOP ก็คือการที่วัด performance ของรถคันนี้ว่ามันไปได้แค่ไหนยังไง ดู Data Log ดูอะไรก็ตาม บอกคันนี้แม่งเร็วกว่า คันนี้ 2 วิทำไงอ่ะใส่เข้าไป 50 โล เพื่อให้มันเท่าเทียมกัน หลายคนก็จะเถียงนะ เฮ้ย อะไรวะจะมาอย่างนี้ได้ไงอ่ะผมก็รถผมซื้อมาอย่างเงี้ยผมก็ต้องขับอย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมองไปถึงภาพใหญ่ คุณเป็นเจ้าของงาน คุณได้สปอนเซอร์เข้ามา100 ล้านพันล้าน F1 นะคุณถ่ายทอดสดทั่วโลก คุณอยากจะเห็น 2 คันแข่งกันอย่างนี้อ่ะสองงานสุดท้ายแข่ง 30 คัน ไอ้29 30 แม่งบี้กันชิบหายเลย กล้องก็ไปจับวันนี้เพราะมันมัน แต่ที่ 1 ที่ 2 อยู่อย่างเงี้ยฉะนั้นเขาพยายามที่จะทำรถทุกคันให้เท่าเทียมกัน คุณจะมาบอกว่าเฮ้ยจะมาถ่วงผมได้ไง การที่คุณพูดออกไปอย่างนั้น ความคิดก็คือรถกูก็ช้าลงสิ เดี๋ยวกูก็แพ้สิ แต่อย่างที่บอกผู้จัดสปอนเซอร์เขาต้องมองภาพมันๆใช่ไหมไม่ได้อยากจะมองภาพคุณเข้าเส้นชัยเดียวๆคนเดียวไม่เอา แค่นั้นเอง motorsport ตอนนี้มีอัลตราซ่า2คัน คันนี้ 2J 800 ม้า คันนี้ 3S Beam ออโต้ ขายนะใครสนใจก็ติดต่อมา คันนี้เป็นของท็อปท็อปซื้อก่อนอื่นเลยมันคืออัลตราซ่าคือชอบแล้วมัน 2J 800 ม้า ลงตัวดีก็ซื้อส่วนคันนี้ก็สวยเดิมๆ สวย เอามาแต่งก็สวย แต่ว่าจะขายละ เพราะว่าเนี่ยมารบกวนเขามาฝากเขาจอดที่อู่ เกิดไกลเลิศนะครับถนนกาญจนาภิเษกก็ไม่มีเวลาขับที่บ้านไม่มีที่จอดไม่รู้ซื้อมาทำไม ผมว่ามันเป็นรถที่คนเล่นรถทุกคนต้องชอบ มันเป็นรถในยุคที่กำลังจะเข้า 2000 แล้ว Toyota ได้พัฒนาออกแบบเครื่องใหม่ก็คือ 3S Beam ขับหลังมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็ 6 speed เกียร์ธรรมดา ระบบของเครื่องมันก็ค่อนข้างซับซ้อน มันไม่ใช่ว่าจะไปทำนู่นทำนี่เล่นได้เหมือน J มันต้องเฉพาะต้องกล่องนี้ถึงจะดี Intake ตรงนี้ถึงจะดีกว่า และ 3S Beam ก็จะจบในตัวของมัน มันไม่ได้มีเอาไปต่อในรุ่นอื่นๆ ผมเป็นคนชอบรถ 4 และ 5 ประตู ผมจะไม่ค่อยชอบรถ 2 ประตูสปอร์ตอะไรเงี้ยผมชอบรถขับหลัง ในการเลี้ยวการบังคับควบคุมมันสนุกกว่า มีซื้อ e Civic 3 ประตูมา 3 คัน แต่ 3 คันนั้นคือซื้อมาทำขายนะ แล้วก็มี 4 ประตูอีก 2 คัน คันหนึงมันซื้อมาเพราะจะเอาเครื่อง มันเป็นเครื่อง B16 อีกคันหนึ่งซื้อมาจะทำสไตล์ JTCC ก็จะเอาไปโชว์ Honda Face ก็รอติดตามดู แต่ว่าไม่ใช่ว่าสมมติว่ามี Honda Face งานที่จะถึงแล้วรถผมจะไปแบบรูปแบบ JTC เต็มเลยนะ ผมก็จะไปในสิ่งที่ผมหยุดแค่ไหน ผมก็แค่นั้นเอาไปโชว์แค่นั้น เพื่อให้คุณได้ติดตามเรื่องราวมัน ว่าจากรถเดิมๆคันนี้เปลี่ยนช่วงล่างไปแล้ว ใส่ล้อนี้นะ เห็นอย่างนี้ที่งานแล้วเดี๋ยวงานต่อไปผมก็จะเห็นการพัฒนาของคันนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีรถแข่งจุกจิก รถแข่งก็จะมีเพิ่งได้แจ๊ส G มา K70 ไอ้4ประตูที่ทำ JTCC นั้นอาจจะแค่วิ่งแบบ track day ขำๆช่วงนี้ก็ยังอยู่ในนั่นแหละช่วงหลังจากโควิด ผมก็ตกงาน 100%เพราะว่าผมทำงานในวงการ motorsport ก็หยุดไปในช่วงที่มีโควิด ก็พยายามที่จะก็หาเงินมันต้องหาเงินอ่ะเพราะเจ้าหนี้ไม่หยุดทวงอ่ะก็ขายล้อขายอะไร ขายน้ำพริกก็ว่ากันไป ตอนนี้ก็แค่รอว่าเมื่อไหร่จะมีงานแข่งก็ถึงจะกลับไปทำงาน
ความสุขในการมีรถแล้วไม่ได้ขับคืออะไรพี่
แค่นี้ <laughs> ผมเป็นคนที่เลิกบ้าแรงม้ามานานแล้วเพราะว่าเราจะทำเร็วแค่ไหนก็ตามทำแรงแค่ไหนก็ตามเราลงไปกี่ล้านก็ตามยังไงมันต้องมีคนเร็วกว่าเราแน่นอนเพราะฉะนั้นผมยอมแพ้ก่อนคุณอยากเร็วคุณเร็วเลยผมเอาแค่นี้พอเอาขับมันพอสำหรับคนที่ดู Race Boy ก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในวงการรถก็ส่วนใหญ่นะฮะก็จริงๆแล้วถ้าดูตั้งแต่ต้นผมก็พูดไปหมดแล้วแหละก็อยากจะให้ทุกคนที่อยู่ในวงการมีสติกันมีสมาธิมีสติแล้วก็คิดกันให้มันดีนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
ฝากผลงานอีกทีนึงครับพี่
แฟนเพจของผมส่วนตัวนะก็จะเป็น Jimmy Souped Up Thailand ถ้าเป็นทีมแข่งก็จะเป็นทีม Prototype Racing ถ้าเป็นอู่ผมไม่ได้รับทำรถทั่วไปแต่ว่าผมทำรถตัวเองกับรถคนรู้จักหรือว่าถ้าคนอยากจะให้มาทำจริงๆสร้างรถแข่งอะไรก็มาคุยกันได้ก็จะชื่อ Prototype Racing YouTube Channel ก็จะ Jimmy Channel นะฮะก็เข้าไปดูได้ก็ฝากติดตามผลงานนะครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณพี่จิมมี่มากนะครับ
นะครับขอบคุณมากครับ